บทที่ 205 การลักพาตัวไอซ่า อย่างรวดเร็วมากหลู่หยวนเคลียร์พื้นที่ของปีศาจทะเลเงือกได้ ร่างของ LU ยูอันกระพริบอีกครั้งและปรากฏตัวต่อหน้าไอซ่าทันที หอกน้ำแข็งในมือของ LU ยูอันเต็มไปด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ขณะที่เขาพุ่งเข้าหาไอซ่า ปฏิกิริยาของไอซ่าก็รวดเร็วเช่นกันลูกศรสีทองในมือของเธอแทงทะลุโล่รูนของ LU ยูอันทันทีแต่ในช่วงเวลาวิกฤตมันกระตุ้นความสามารถในการต้านทานเวทมนต์ของ Frost Barrier ของ LU ยูอันแม้ว่า Frost Barrier ของเขาจะมีภูมิคุ้มกันทางเวทมนต์แต่ LU ยูอันก็ยังคงถูกส่งปลิวไปด้วยพลังงานอันน่าสะพรึงกลัวนี้กำแพงน้ำแข็งของ LU ยูอันก็พังทลายลงเช่นกันโล่ใหญ่ทั้งสองของเขาถูกทำลายไปแล้ว หลู่หยวนไม่กล้าที่จะประมาทเขาเปิดใช้งาน Flash Eternal 47 ทันทีและหายไปจากที่เกิดเหตุ ไอชาขมวดคิ้วเขาหนีเหรอ ในขณะนี้ร่างของ LU ยูอันก็ปรากฏขึ้นข้างหลังเธอคันธนูและลูกธนูสีทองปรากฏขึ้นในมือของเขา LU ยูอันยิงธนูสีทองซึ่งเจาะทะลุผู้เชี่ยวชาญระดับทั่วไปสองคนที่อยู่ข้างๆไอซ่าและทำลายทักษะการป้องกันของเธอทันที ร่างของ LU ยูอันกระพริบอีกครั้งและในพริบตาเดียวเขาก็ปรากฏตัวต่อหน้าไอซ่าเมื่อมาถึงจุดนี้ไอซ่าก็รู้ว่ามันจบลงแล้วเธอยอมแพ้การต่อต้านนักธนูไม่มีความสามารถในการต้านทานแฟลชนักฆ่า ในขณะนี้มีน้ำตาใสหยดเดียวไหลออกมาจากหางตาของไอซ่าเธอไม่คาดคิดว่าเผ่าพันธุ์ทางทะเลที่มีมานานหลายปีจะถูกทำลายต่อหน้าต่อตาโดยเจ้าเด็กเหลือขอคนนี้นั่นแสบจริงๆหอกน้ำแข็งในมือของ LU ยูอันปะทุด้วยพลังน้ำแข็งทันทีและเจาะเข้าไปในร่างของไอซ่า ร่างกายของไอซ่ากลายเป็นน้ำแข็งลู่หยวนคว้าเธอแล้วหายตัวไปทันที เมื่อเขากลับไปยังพื้นที่ทะเลของเมืองทะเลนิรันดร์ไอชายังไม่ตายแต่ได้สูญเสียความสามารถในการต้านทานของเธอไปแล้ว LU ยูอันไม่มีทักษะโล่อีกต่อไปดังนั้นเขาจึงไม่กล้าที่จะอยู่ที่นั่น คันธนูและลูกธนูขององค์การแข่งขันนางเงือกไม่ใช่เรื่องตลก LU ยูอันย้ายร่างขนาดมหึมาของไอซ่ากลับไปที่หอคอยปราบปรามทะเล เมื่อลู่หยวนมาถึงอลันก็ร้องออกมาว่าพระเจ้าเจ้าเด็กคนนี้ไม่ดุร้ายเกินไปเหรอ เขาถามว่าทำไมคุณถึงพาเธอกลับมา LU ยูอันตอบว่าเธอยังไม่ตายฉันพาเธอกลับมาเพื่อถามคำถาม2-3ข้อ แม้ว่าไอซ่าจะถูกแช่แข็งเป็นเวลานานแต่ LU ยูอันก็ยังไม่ได้รับการแจ้งเตือนการเสียชีวิตจากระบบไอซ่ายังไม่ตายอย่างแน่นอนและหอกของเขาไม่มีทักษะเพิ่มเติมใดๆเป็นไปได้ยังไงที่เขาฆ่าเธอง่ายๆขนาดนั้น ตอนนี้ LU ยูอันเรียกหอกเพลิงออกมาและอุณหภูมิโดยรอบก็สูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ในขณะเดียวกันคันธนูและลูกธนูก็ปรากฏขึ้นในมือของอลันเล็งไปที่ไอชา ถ้าไอซ่ากล้าลองทำอะไรตลกๆหลังจากที่เธอละลายแล้วอลันจะยิงเธอตายทันที ภายใต้อุณหภูมิที่สูงมากที่เกิดจากหอกเพลิง น้ำแข็งบนร่างของไอซ่าก็ละลายอย่างรวดเร็ว ไอชาค่อยๆลืมตาขึ้นและเห็นลู่หยวนและอลัน เธอพยายามจะพูดแต่พูดไม่ออก ตอนนี้เธออ่อนแอมากขาของเธอค่อยๆเปลี่ยนเป็นหางปลาตอนนี้เธอดูอ่อนแอเกินไปจนถึงจุดที่เธอไม่สามารถรักษารูปร่างของมนุษย์ของเธอได้อีกต่อไป ตอนนี้ไอซ่าเผยให้เห็นร่างนางเงือกที่แท้จริงของเธอทีละน้อย LU ยูอันและอลันจ้องไปที่ไอซ่านี่เป็นสายรัดแบบเดียวกับที่ไอซ่าหรือเปล่า เห็นได้ชัดว่าเธอเป็นความงามที่ไม่มีใครเทียบได้ หลังจากที่ร่างกายที่แท้จริงของไอซ่าถูกเปิดเผยใบหน้าที่แท้จริงของเธอก็ถูกเปิดเผยเช่นกัน คุณสมบัติเหล่านั้นงดงามยิ่งกว่าของโอล่าเสียอีก ลู่หยวนมีสีหน้าไม่เชื่ออย่างยิ่ง ใครจะคิดว่าคิงคิงบาร์บี้ในรูปร่างที่แท้จริงของเธอจะสวยงามขนาดนี้ อลันก็ไม่เชื่อเหมือนกันเขาไม่เคยเห็นร่างที่แท้จริงของไอซ่าเลยตลอดหลายปีที่ผ่านมาเขาคิดมาโดยตลอดว่าแม้ว่าไอซ่าจะฟื้นคืนร่างที่แท้จริงของเธอแล้ว เธอก็ยังดูเหมือนคิงคิงบาร์บี้ ในขณะนี้ LU ยูอันโยนจินเยา Holy Light ไปที่ไอซ่าและอาการบาดเจ็บของเธอก็หายทันที จากนั้นเขาก็เรียก Eternal Sea Chain และมัดไอซ่าลงไปที่พื้น ไอซ่ามองไปที่อลันและ LU อันแล้วพูดด้วยความโกรธว่า มนุษย์ แกคิดจะทำอะไรโดยพาฉันกลับมา ข้าขอบอกเจ้าว่าเจ้าแห่งเผ่าพันธุ์มังกรจะกลับมาปรากฏตัวอีกครั้งในไม่ช้า เมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นไม่มีมนุษย์คนใดในพวกเจ้าจะสามารถหลบหนีไปได้ จากนั้นเธอก็มองไปที่ LU อันอย่างดุเดือด โดยเฉพาะคุณเมื่อเจ้าแห่งเผ่าพันธุ์มังกรถูกปลดปล่อย พวกเขาจะบดขยี้คุณเป็นชิ้นๆแน่นอน หลู่หยวนยิ้มตอบ แล้วทำไมฉันถึงถูกแหลกเป็นชิ้นๆด้วยล่ะ เจ้าสารเลวคุณได้กำจัดเผ่าพันธุ์ทางทะเลมามากมายแล้ว ถ้าไม่ถูกแหลกเป็นชิ้นๆแล้วใครล่ะที่จะเป็น เจ้าแห่งเผ่าพันธุ์มังกรจะไม่ปล่อยคุณไปอย่างแน่นอน ไอชากัดฟันใส่ลู่หยวน ฮิฮิคุณหมายถึงจะบอกว่าเผ่าพันธุ์มังกรจะตามมาหาพวกเราเพื่อแก้แค้นในนามของเผ่าพันธุ์ทางทะเลของคุณเหรอ ลู่หยวนดูถูกเหยียดหยามจากนั้นเขาก็กล่าวเสริมว่า ขออภัยที่ฉันพูดตรงๆแต่เผ่าพันธุ์มังกรไม่ได้สนใจเผ่าพันธุ์ทางทะเลทั้งเจ็ดที่ยิ่งใหญ่เลย เท่าที่ฉันรู้มีคนจากเผ่ามังกรอยู่แล้ว ปรากฏขึ้น ฉันไม่ได้ทำลายล้างเผ่าพันธุ์ทางทะเลมามากมาย แต่ก็ไม่มีใครจากเผ่าพันธุ์มังกรออกมาหยุดยั้งฉันได้ นั่นหมายความว่าอย่างไร มันหมายถึงการแข่งขันทางทะเลที่ยิ่งใหญ่ทั้งเจ็ดนั้นไม่มีความหมายอะไรกับเผ่าพันธุ์มังกรเลยแม้แต่ในระดับสุนัข และคุณยังคงเรียกร้องหาเจ้าแห่งเผ่าพันธุ์มังกร ฉันหัวเราะแทบตาย เผ่าพันธุ์มังกรไม่สนใจว่าเผ่าพันธุ์ทางทะเลจะอยู่หรือตายไป แต่เผ่าพันธุ์ทางทะเลของคุณยังคงพยายามแสดงความเคารพต่อพวกเขาอย่างเต็มที่ ฉันควรจะเรียกคุณว่าเผ่าพันธุ์ทางทะเลโง่หรือเฮฮาดี มีเพียงบินจากการแข่งขันฉลามวาฬเท่านั้นที่มองเห็นสิ่งนี้ น่าเสียดายที่เขาตายไปแล้ว ไอชาตกตะลึงความเชื่อที่เธอมีก็พังทลายลง ถูกต้อง เผ่าพันธุ์มังกรไม่สนใจเผ่าพันธุ์ทางทะเลของเราเลย ถ้าพวกเขาทำเช่นนั้นทำไมพวกเขาถึงยอมให้ LU อันทำลายเผ่าพันธุ์ทางทะเลมากมายขนาดนี้ เท่าที่เธอรู้อย่างน้อย3บุคคลสำคัญของเผ่าพันธุ์มังกรที่มีความสามารถมากกว่าผู้เชี่ยวชาญระดับทั่วไปได้ทะลุผนึกแล้ว แต่ในสายตาของเธอบุคคลที่นับถือเหล่านี้กลับยอมให้มนุษย์ทำลายเผ่าพันธุ์ทางทะเลได้ หัวใจของไอซ่าเริ่มเย็นชา น้ำตาใสราวคริสตัลเริ่มไหลออกมาจากดวงตาของไอซ่าซึ่งน้ำตาเหล่านั้นกลายเป็นไข่มุก หลู่หยวนหัวเราะเบาๆแล้วหยิบไข่มุกขึ้นมาอย่างรวดเร็ว น้ำตานางเงือกเป็นสิ่งที่ดี หากเขาพาพวกเขากลับไปให้แซนลี่ฝึก เด็กหญิงโง่ก็คงจะมีความสุขได้สักพัก ไอเทมดังกล่าวไม่ได้มีค่ามากนักสำหรับผู้เล่นอย่างหลู่หยวน แต่สำหรับ NPC ในเกมพวกมันเป็นไอเทมที่มีประโยชน์ที่สามารถเพิ่มการฝึกฝนได้ LU อันพูดอีกครั้งว่า ฉันจะบอกความลับแก่คุณ ขณะที่คุณถูกแช่แข็งเมื่อกี้นี้ ฉันได้กำจัดเผ่าพันธุ์เงือกของคุณจนหมดสิ้นแล้ว ตอนที่ 206 ต้นกำเนิดของเผ่าพันธุ์มังกร แน่นอนว่าลู่หยวนไม่ได้กำจัดชนเผ่าเงือกก่อนหน้านี้ เขาเพียงต้องการให้ไอซ่าสร้างน้ำตานางเงือกมากขึ้น ในขณะนี้หัวใจของ LU อันพูดว่าร้องไห้ ร้องไห้เพื่อฉันเร็วๆนี้ ยิ่งร้องไห้ก็ยิ่งดี 5555 หลังจากที่ไอซ่าได้ยินคำพูดของ LU อันดวงตาของเธอก็เปลี่ยนเป็นสีแดงทันที เธอเปิดปากและอยากจะสาปแช่ง LU อันแต่เธอพูดไม่ได้ เธอเอาแต่ร้องไห้ ข่าวนางเงือกถูกกวาดล้างเป็นสิ่งที่เธอยอมรับไม่ได้ LU อันมองไปที่ไอซ่าที่ร้องไห้ออกมาและคิดกับตัวเองว่า เฮ้อฉันทำบาปแล้วฉันทำบาปแล้ว ทั้งหมดนี้เพื่อแซนลี่ถ้าคุณกลายเป็นผีให้ไปหาแซนลี่เธอเป็น NPC เธอไม่กลัวผี เธอร้องไห้หนักมากคงมีความแค้นอยู่มากหลังจากที่ฉันฆ่าเธอฉันกลัวว่าเธอจะกลายเป็นผีร้ายทันที ลู่หยวนคิดกับตัวเอง ในขณะนี้อลันมองไปที่ลู่หยวนเด็กคนนี้โกหกเพื่อให้น้ำตานางเงือกได้จริงๆ น้ำตาของนางเงือกเป็นสิ่งที่ดีพวกเขาสามารถทำให้การฝึกทำงานได้เร็วเป็น2เท่าโดยใช้ความพยายามเพียงครึ่งเดียว ต่อไปฉันจะขอให้เขาแบ่งปันกับฉันบ้าง ฉันปล่อยให้เด็กคนนี้ทำทุกอย่างเพื่อตัวเองไม่ได้ LU อันยังสังเกตเห็นการจ้องมองของอลันในเวลานี้อลันขยิบตาให้ลู่หยวนและลู่หยวนก็เข้าใจทันทีว่าอลันหมายถึงอะไร ความดีของฉันคุณต้องการแบ่งปันไข่มุกของฉัน ถ้าอยากได้ก็ไปทำให้เธอร้องไห้ซะ ไข่มุกนี้ใช้เลี้ยงดูแซนลี่เป็นพิเศษ ดูเหมือนนะว่าอลันจะเข้าใจลู่หยวนเช่นกัน เขาจ้องมองไปที่ LU อันทันทีราวกับจะพูดว่าเจ้าหนูเจ้าไม่คิดจะรับมันทั้งหมดเพื่อตัวเองเลยใช่ไหม ในขณะนี้ LU อันเห็นว่าทักษะของ Eternal Sea Chain ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วเขาติดตั้ง God Thunder Bracer ทันทีและทำให้ไอซ่าได้รับบาดเจ็บสาหัส มาถึงตอนนี้ไอซ่าก็หยุดร้องไห้แล้วหลังจากถูก LU อันทุบตี ในขณะนี้อลันเดินไปที่ด้านข้างของลู่หยวนและพูดเบาๆกับลู่หยวนว่าเด็กสารเลวให้ฉันทีหลังเถอะ ลู่หยวนพูดว่าจับนางเงือกด้วยตัวเองฉันจับตัวนี้ได้ อลันขมวดคิ้วเด็กคนนี้ต้องการเก็บทุกอย่างไว้เพื่อตัวเขาเอง เขาจะไม่สามารถทำให้เธอร้องไห้ได้ถ้าเขาจับนางเงือกได้100ตัว แม้ว่าเขาจะสามารถทำได้แต่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถผลิตไข่มุกได้ น้ำตานางเงือกมุกและน้ำตานางเงือกธรรมดาเป็นสองสิ่งที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง อลันตะคอกอย่างเย็นชาไอเด็กเวรในขณะนี้ LU อันเดินไปหาไอซ่าไอซ่ามอง LU อันราวกับว่าเธออยากจะกินเขาจนหมด จากนั้นหลู่หยวนกล่าวว่านางเงือกของคุณไม่ได้ถูกทำลายล้าง เมื่อกี้ฉันโกหกคุณให้ฉันถามคำถามคุณ2-3ข้อและตอบอย่างตรงไปตรงมาแล้วฉันจะปล่อย Mermaid Race ไปถ้าคุณไม่ร่วมมือ ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็ต้องคิดว่านางเงือกของเจ้าจะหยุดข้าได้หรือไม่ ในขณะนี้ LU อันกำลังเปล่งรัศมีแห่งการฆาตกรรมไอซ่ามองไปที่ LU อันและรู้ว่าผู้ชายคนนี้ตรงหน้าเธอไม่ได้ล้อเล่น เขามีความสามารถในการทำลายเผ่าพันธุ์เงือกทั้งหมดเพียงลำพัง ในขณะนี้ไอซ่าพยายามพูดและเปิดปากถาม LU อันว่าบอกฉันสิคุณต้องการถามคำถามอะไร หลังจากคุณถามคำถามเสร็จแล้วฉันหวังว่าคุณจะรักษาสัญญาและปล่อยการแข่งขันนางเงือกไป ตราบเท่าที่คุณสามารถปล่อยการแข่งขันนางเงือกไปได้ ฉันรับประกันได้เลยว่าเผ่าพันธุ์นางเงือกจะไม่มีวันเข้าร่วมในสงครามระหว่างเผ่าพันธุ์ทะเลและเผ่าพันธุ์มนุษย์ในอนาคต LU อันพยักหน้าและกล่าวว่าตราบใดที่การแข่งขันนางเงือกไม่ปรากฏบนสนามรบ ทุกอย่างก็จะเรียบร้อยดี ฉันขอถามคุณว่าเผ่าพันธุ์มังกรนี้มาจากไหน ไอซ่าพูดช้าๆ พวกเราจากซีเรสไม่ค่อยชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้ เรารู้เพียงว่าเผ่าพันธุ์มังกรนี้สืบเชื้อสายมาจากโลกที่ทรงพลังมาก ว่ากันว่าเผ่าพันธุ์มังกรถูกขับออกจากโลกนั้นและตกลงมาสู่โลกของเรา ฉันได้ยินมาจากพวกเขาว่านักรบแห่งโลกนั้นล้วนมีความสามารถและมีอำนาจทุกอย่าง ตะวันออกเรียกว่าอะไร หลังจากได้ยินคำพูดของไอซ่าแล้ว LU อันก็ตกใจเกินคำบรรยาย เผ่าพันธุ์มังกรนี้จริงๆแล้วมาจากเมืองหลักเลเวล 50 ไม่น่าแปลกใจเลยที่พวกเขาทั้งหมดแข็งแกร่งมาก เมืองหลักของเลเวล 50 ถูกแบ่งออกเป็น2ฝ่ายพวกเขาเป็นเมืองหลักของฝ่ายตะวันออกและเมืองหลักของฝ่ายตะวันตก เมื่อคุณไปถึงเมืองหลักเลเวล 50 ให้เลือกฝ่ายที่เป็นตัวแทนเส้นทางในอนาคตของคุณ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้เล่นถึงเลเวล 50 จะถูกตั้งค่าอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตาม LU อันเป็นอาชีพเสรีนิยมเพียงแห่งเดียวในโลก ดังนั้นเขาไม่ควรได้รับผลกระทบจากการเลือกฝ่าย LU อันไม่คาดคิดว่าเผ่าพันธุ์มังกรจะสามารถฝ่าอุปสรรคระหว่างเมืองหลักและมายังเมืองทะเลนิรันดร์อันกว้างใหญ่แห่งนี้ได้ ในขณะนี้ LU อันเปิดปากของเขาอีกครั้งและถามว่าเผ่าพันธุ์มังกรได้เปิดผนึกนักรบ 2-3 คนหรือไม่ ไอซ่าส่ายหัวช้าๆแล้วพูดว่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเท่าที่ฉันรู้มีอย่างน้อย3คน ยิ่งกว่านั้นความแข็งแกร่งของพวกเขายังแข็งแกร่งกว่าผู้นำซีเรสของเรามาก แน่นอนว่าพวกเขาแข็งแกร่งกว่ามาก พวกเขาทั้งหมดอยู่ที่เลเวล 65 นักรบเผ่าพันธุ์มังกรเหล่านี้ควรอยู่ในกลุ่มเผ่าพันธุ์งูทะเลแล้ว LU ยูอันถามอีกครั้งว่า คุณรู้ไหมว่ามีนักรบกี่คนในเผ่าพันธุ์มังกร หากมีนักรบเลเวล 65 มากกว่า1โหลแม้แต่ลู่หยวนก็ไม่สามารถหยุดยั้งพวกเขาได้ ไอซ่าส่ายหัวช้าๆแล้วพูดว่า ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน บางทีอาจมีแค่ผู้ชายจากเผ่างูทะเลเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้ หัวหน้าเผ่างูทะเลคือดอรูอิตลู่หยวนขมวดคิ้วเล็กน้อยกับความคิดนี้ ผู้ชายคนนี้สนิทกับเผ่าพันธุ์มังกรมากที่สุด โดยธรรมชาติแล้วเขาจะเป็นคนแรกที่เปิดผนึกเผ่าพันธุ์มังกร แต่ตอนนี้ LU ยูอันไม่สามารถทำอะไรกับการแข่งขันงูทะเลได้ นักรบเผ่ามังกรเลเวล 65 3 คนอยู่ในการแข่งขันงูทะเลถ้าลู่หยวนไปเขาคงแค่กำลังตามมาหาความตายเท่านั้น LU ยูอันถามอีกครั้งว่า ฉันขอถามคุณอีกครั้งว่าผู้นำของเผ่าพันธุ์มังกรมีความแข็งแกร่งระดับใด นี่เป็นคำถามที่ลู่หยวนอยากรู้มากที่สุดเพื่อที่เขาจะได้ตัดสินใจได้ว่าเขาควรจะหนีหรือไม่ ไอซ่าส่ายหัวอีกครั้งแล้วพูดว่า ฉันไม่รู้ความแข็งแกร่งของผู้นำของพวกเขา ฉันรู้แค่ว่าผู้นำของพวกเขาควรเป็นคนสุดท้ายที่ถูกเปิดผนึก ในขณะนี้ LU ยูอันขมวดคิ้ว จะมีประโยชน์อะไรที่จะเก็บไอซ่าไว้ถ้าเธอไม่รู้อะไรเลย ฆ่าเธอแล้วทำซุปแทน LU ยูอันหยิบกริชของโนอาออกมาแล้วพูดกับไอซ่า คุณไม่รู้สิ่งที่ฉันถามเลยแล้วอะไรจะทำให้คุณมีชีวิตอยู่ได้ ในขณะนี้ไอซ่ารีบพูดกับ LU ยูอันด้วยความกลัวว่า อย่าฆ่าฉันฉันจะบอกคุณทุกอย่างที่ฉันรู้ ลู่หยวนค่อยๆเก็บกริชของโนอาออกไปและตกลงที่จะฟังสิ่งที่เธอพูดและจะฆ่าเธอตามนั้นเท่านั้น ไอซ่าก็เป็นระดับผู้บัญชาการมันจะอันตรายเกินไปที่จะให้เธอมีชีวิตอยู่ ในขณะนี้ LU ยูอันกล่าวว่าได้สิบอกฉันสิคุณรู้อะไร ไอซ่าพูดช้าๆ ฉันรู้ความลับของเผ่าพันธุ์มังกร นี่เป็นความลับที่ผู้นำของเราส่งต่อเมื่อพันปีก่อน ความลับนี้มีเพียงพวกเราเผ่าเงือกเท่านั้นที่รู้ เผ่าพันธุ์อื่นไม่รู้ เพราะว่าผู้นำของเราตกหลุมรักผู้นำเผ่ามังกร นั่นคือเหตุผลที่เรารู้ความลับนี้ บทที่ 207 ปราบไอซ่า LU ยูอันและอลันต่างก็มีอารมณ์พวกเขาต้องตั้งใจฟัง ความลับของเผ่าพันธุ์มังกร LU ยูอันพูดกับซันลี่ว่า โอ้ ความลับของเผ่าพันธุ์มังกร บอกฉัน ไอซ่าพูดกับ LU ยูอันว่า ให้ฉันกลับไปที่ทะเลก่อนแล้วฉันจะบอกคุณ ความลับนี้เกี่ยวข้องกับจุดอ่อนของเผ่าพันธุ์มังกร ไอชาไม่ใช่คนโง่แม้ว่าลู่หยวนจะสัญญากับเธอว่าเขาจะไว้ชีวิตเธอ แต่ใครจะรับประกันได้ว่าลู่หยวนจะไม่กลับคำพูดของเขาหลังจากที่เธอบอกเขาทุกอย่างแล้ว อย่างไรก็ตาม LU ยูอันไม่ต้องการกลับคำพูดของเขา ในขณะนี้ God Thunder Bracer บนมือของ LU ยูอันก็ระเบิดสายฟ้าสีทองออกมาอีกครั้ง สายฟ้าสีทองพันรอบแขนของ LU ยูอันและปล่อยเสียงไฟฟ้าอันร้อนแรง แสงสีทองส่องสว่างทั่วทั้งทะเลทันทีเครื่องหมายตัวหนอนหอคอยปราบปราม ในขณะนี้ร่องรอยของความกลัวปรากฏขึ้นในดวงตาของไอซ่าการได้ลิ้มรสสายฟ้าสีทองนี้ไม่ใช่เรื่องน่ายินดี เธอเพิ่งประสบกับความทุกข์ทรมานจากสายฟ้าสีทองนี้ LU ยูอันค่อยๆพูดกับโอล่าว่า คุณพูดอะไร คุณเชื่อไหมว่าฉันจะฆ่าคุณ อย่าลืมว่าตอนนี้ใครเป็นผู้รับผิดชอบชีวิตของคุณ ถ้าคุณทำให้ฉันโกรธฉันจะทำลายเผ่าเงือกของคุณด้วย ไอซ่ากัดฟันและไม่อยากจะพูดทำไมเธอถึงอยากตายถ้าเธอมีโอกาสมีชีวิตอยู่ เธอกำลังเสี่ยงโชคและฝากเงินกับ LU ยูอันเพื่อยอมให้รู้ความลับนี้ ถ้าเธอชนะเดิมพันเธอก็จะปลอดภัย หากเธอแพ้เดิมพันเธอจะตายร่วมกับเผ่าเงือก ไอชาไม่อยากตาย เมื่อเห็นว่าไอซ่าไม่ต้องการพูด LU ยูอันก็เอื้อมมือไปคว้าคอของไอซ่าสายฟ้าสีทองในมือของเขาทำให้ไอซ่าถูกไฟฟ้าดูดจนเธอกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด LU ยูอันจ้องไปที่ไอซ่าและพูดช้าๆ ถ้าคุณไม่บอกฉันฉันจะฆ่าคุณตอนนี้ คุณเชื่อฉันไหม อย่าคิดว่าฉันให้ความสำคัญกับความลับนี้มากนัก ความลับนี้ไม่เพียงพอที่จะเป็นไพ่เด็ดของคุณ ไอซ่าอ้าปากของเธอและพูดด้วยความยากลำบาก ความลับนี้เกี่ยวข้องกับจุดอ่อนของเผ่าพันธุ์มังกร มันจะเป็นกุญแจสำคัญในการเอาชนะเผ่าพันธุ์มังกรแห่งเมืองทะเลนิรันดร์ของคุณ หากไม่คุ้มก็ฆ่าฉันซะ ไอซ่ารู้สึกสับสนอย่างมากในขณะนี้จนถึงขณะนี้เธอยังคงไม่เต็มใจที่จะพูดมัน ความลับนี้เป็นชิปต่อรองตัวเดียวที่สามารถช่วยชีวิตเธอได้ หลังจากนั้นไม่นาน LU ยูอันก็ค่อยๆปล่อยคอของไอซ่า ไอซ่าถอนหายใจด้วยความโล่งอกไอซ่ารู้ว่าเธอทำการเดิมพันที่ถูกต้องเมื่อ LU ยูอันปล่อยเธอไป ลู่หยวนทำอะไรไม่ถูกเขาต้องการทราบความลับนี้หากความลับนี้มีค่าการปล่อยไอชาไปก็คุ้มค่าจริงๆ LU ยูอันค่อยๆพูดกับไอซ่าว่าฉันสัญญาว่าจะทำให้คุณมีชีวิตอยู่ บอกฉัน ไอซ่าก้มศีรษะลงและไม่พูดอะไรเธอจะเชื่อสิ่งที่ผู้ชายคนนี้พูดได้อย่างไร LU ยูอันกล่าวอีกครั้งว่าตราบใดที่คุณเต็มใจที่จะบอกความลับของเผ่าพันธุ์มังกรฉัน LU ยูอันสัญญาว่าจะไม่เพียงไว้ชีวิตของคุณเท่านั้นแต่ยังให้คุณกลับไปที่เผ่าพันธุ์นางเงือกด้วย ถ้าคุณไม่เชื่อฉันให้อลันเป็นพยาน ในขณะนี้ไอซ่ามองไปที่อลันอลันพยักหน้าแต่ไอชายังคงลังเล อันเลนยังเป็นสมาชิกเผ่าพันธุ์มนุษย์ด้วย เมื่อถึงเวลาเขาจะช่วยลู่หยวน ในขณะนี้ LU ยูอันรู้สึกปวดหัวที่ไอซ่าไม่เชื่อเขา เหตุใดทักษะสูงสุดทั้ง7ในเมืองทะเลนิรันดร์จึงไม่มีพลังในการซักถาม เหมือนกับว่าพลังถูกปลดปล่อยออกมา ศัตรูก็จะพูดอย่างเชื่อฟัง เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ลู่หยวนก็มีแรงบันดาลใจขึ้นมาทันที ลำดับความเชื่อของเทพโลหิต ฉันลืมเรื่องนี้ไปได้ยังไง ตราบใดที่ฉันเปลี่ยนไอซ่าให้เป็นผู้ติดตามของฉันเธอจะไม่ยอมตอบสิ่งที่ฉันถามเธออย่างเชื่อฟังหรือ ให้ตายเถอะฉันฆ่าผู้นำซีเรสไปมากมายแล้วฉันควรจะบังคับให้พวกมันเลือดออกก่อนที่จะฆ่าพวกมัน เฮ้อ อย่างไรก็ตามสิ่งนี้มีประโยชน์สำหรับมนุษย์เท่านั้นในขณะนี้ ฉันไม่รู้ว่ามันจะได้ผลกับปีศาจทะเลตัวนี้หรือเปล่า ยังไงซะฉันจะลองดูก่อน หลังจากนั้น LU ยูอันก็หยิบไข่มุกน้ำตานางเงือกออกมา 2-3 เม็ดแล้วมอบให้อลันส่งเขาออกไป เขาไม่สามารถปล่อยให้อลันเห็นอาเรความเชื่อของเทพโลหิตได้ ถ้าผู้ชายคนนี้เห็นมันตอนที่เขายึดครองเมืองทะเลนิรันดร์และเปิดเผยการใช้ Blood God Belief Array นั่นคงจะเป็นจุดสิ้นสุดของมัน ตามที่คาดไว้หลังจากที่อลันหยิบไข่มุกน้ำตาเงือกของหลู่หยวน เขาก็วิ่งไปด้านข้างทันทีและนับทีละเม็ด ในเวลานี้อาเรเวทมนต์สีแดงเลือดและด้ายสีแดงสดนับไม่ถ้วนค่อยๆปรากฏขึ้นในมือของ LU ยูอันมันดูน่าหลงไหลมาก LU ยูอันพูดกับไอซ่าว่าตราบใดที่คุณสามารถหยดเลือดลงในอาเรเวทมนต์นี้ฉัน LU ยูอันรับประกันว่าคุณและเผ่าเงือกจะมีชีวิตอยู่ ถ้าฉันหลู่หยวนผิดสัญญาฉันหลู่หยวนจะฆ่าตัวตายทันที ในขณะนี้ไอซ่ามองเข้าไปในดวงตาของ LU ยูอันการจ้องมองของ LU ยูอันมั่นคงอย่างยิ่งจากนั้นไอซ่าลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่เธอจะพยักหน้าช้าๆแม้ว่าชายตรงหน้าเธอยังคงไม่น่าเชื่อถือมากนักแค่เลือดหยดเดียว ก็ควรจะไม่เป็นไรใช่ไหมถ้าเธอหยดเลือดเธออาจจะยังสามารถกลับมาได้ถ้าเธอไม่หยดเลือดใครจะรู้ว่าเธอจะถูกขังอยู่ในทะเลเครื่องหมายตัวหนอนหอคอยปราบปรามนี้ไปอีกนานแค่ไหน ไอซ่าถาม LU ยูอันฉันเชื่อคุณได้ไหมลู่หยวนพยักหน้าจากนั้นไอซ่าก็กัดนิ้วของเธอแล้วหยดเลือดหยดลงใน Blood God Belief Array ในเวลานี้ด้ายสีแดงค่อยๆขยายออกมาจาก Blood God Belief Array ด้ายนี้หนาพอๆกับของบาตันและเชื่อมโยงสายเลือดของไอซ่าโดยตรง เมื่อสายเลือดเชื่อมโยงกันวิธีที่ไอซ่ามอง LU ยูอันก็เปลี่ยนไปความกลัวและความไม่เชื่อใจในตอนแรกได้กลายมาเป็นความเคารพและการบูชา ลู่หยวนรู้ว่าเขาทำสำเร็จ ในขณะนี้ LU ยูอันต้องการบินกลับไปที่กวนยูอาบิสและค้นหาศพของเวทมนต์แห่งความมืด เขาอยากจะกระซิบข้างหูขอบคุณและบอกเขาว่าเขาเป็นคนดีมาก ในขณะเดียวกันอันเลนยังคงนับไข่มุกน้ำตาที่ลู่หยวนมอบให้เขาและไม่ได้สังเกตเห็นด้านของลู่หยวนเลย ในขณะนี้ LU ยูอันเปิดปากของเขาและสั่งไอซ่า ไอซ่าแปลงร่างเป็นมนุษย์ ในขณะนี้ไอซ่าแปลงร่างเป็นมนุษย์อย่างเชื่อฟังทันที จากนั้นเธอก็กลับมามีรูปร่างหน้าตาเหมือนคิงคองบาร์บี้อีกครั้ง ลู่หยวนพูดไม่ออกเมื่อเห็นสิ่งนี้ เขาถามไอชาว่าทำไมคุณถึงน่าเกลียดขนาดนี้หลังจากแปลงร่างเป็นมนุษย์ ไอซ่าตอบกลับ LU ยูอัน ฉันตั้งใจทำมันเผ่าพันธุ์มังกรกำลังจะถูกเปิดผนึก เผ่าพันธุ์มังกรมีความใคร่โดยธรรมชาติ ฉันไม่อยากเป็นเหมือนผู้นำบรรพบุรุษเมื่อพันปีก่อน ลู่หยวนพยักหน้าเขาไม่ได้คาดหวังว่าไอซ่าจะเป็นอย่างไร จากนั้น LU ยูอันพูดกับไอซ่า งั้นก็แสดงรูปร่างที่แท้จริงของคุณออกมา ฉันไม่อยากพูดกับร่างมนุษย์ของคุณ ไอชาเผยร่างที่แท้จริงของเธออีกครั้งทันที การสร้างแบบจำลองรูปร่างที่แท้จริงของไอซ่านั้นงดงามอย่างหาที่เปรียบมิได้ แม้แต่ใบหน้าของออลล่าก็เทียบไม่ได้กับของไอซ่าในขณะนี้ LU ยูอันยิ้มเล็กน้อย ใบหน้านี้ก็ยังดูสบายๆอยู่ ตอนที่ 208 จุดอ่อนของเผ่าพันธุ์มังกรน้ำท่วม จากนั้น LU ยูอันถามไอซ่าว่า คุณบอกว่าคุณรู้ความลับของ Dragon Race และจุดอ่อนของพวกเขาบอกฉันเกี่ยวกับมัน ไอซ่าพยักหน้าช้าๆที่ LU ยูอันและกล่าวว่า เผ่าพันธุ์มังกรถูกไล่ออกจากโลกอื่น เผ่าพันธุ์มังกรไม่ใช่พลังที่แข็งแกร่งในโลกอื่น ถือได้ว่าเป็นกำลังขนาดกลางเท่านั้น มีข่าวลือว่าพวกเขาสร้างความขุ่นเคืองให้กับบุคคลสำคัญในโลกนั้นและถูกตามล่า ผู้นำของเผ่าพันธุ์มังกรไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องหลบหนีไปพร้อมกับชนเผ่าทั้งหมด นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงหลบหนีมายังโลกของเราโดยไม่ได้ตั้งใจ LU ยูอันถามว่าแล้วเกี่ยวอะไรกับจุดอ่อนของเผ่าพันธุ์มังกร ความคิดเห็น ไอซ่ามองไปที่ LU ยูอันและตอบว่า มีคนบอกว่าคนที่เผ่าพันธุ์มังกรขุ่นเคืองคือการใช้ดาบ ดังนั้นหากเราใช้ดาบเพื่อจัดการกับเผ่าพันธุ์มังกร มันจะสร้างความเสียหายมากขึ้นเพราะเผ่าพันธุ์มังกรมีความกลัวดาบอย่างมาก ในขณะนี้หลู่หยวนก็รู้แจ้งหากเป็นเช่นนั้นนี่คือจุดอ่อนที่สุดของเผ่าพันธุ์มังกร ในขณะนี้ LU ยูอันพูดกับไอซ่าว่า เอาละคุณออกไปได้แล้ว สำหรับช่วงนี้พา Mermaid Race ของคุณไปไกลจากบริเวณทะเลโดยรอบและซ่อนตัวอยู่ในบริเวณทะเลที่ไม่รู้จัก ฉันจะให้เปลือกสัมผัสแก่คุณหาก My Eternal Sea City ชนะคุณสามารถกลับมาได้ แซนลี่มองไปที่ลู่หยวนและพยักหน้าอย่างจริงจัง จากนั้นหลู่หยวนก็หยิบเปลือกสัมผัสออกมาแล้วมอบให้แซนลี่ หลังจากเห็นเปลือกสัมผัสของ LU ยูอันแล้วแซนลี่ก็แปลงร่างเป็นมนุษย์ของเธอ และออกจากหอคอยปราบปรามทะเลมุ่งหน้าไปยังบริเวณทะเลของนางเงือก ในเวลานี้อลันเดินไปที่หลู่หยวนแล้วถามว่าคุณจะปล่อยเธอไปหรือเปล่า LU ยูอันโบกมือแล้วพูดว่าฉันจะทำอะไรได้อีก ฉันคิดว่าคุณจะฆ่าเธอหลังจากที่เธอพูดจบ อลันพูดกับลู่หยวนเขาไม่คาดคิดว่าลู่หยวนจะปล่อยไอชาไป LU ยูอันพูดอย่างช่วยไม่ได้ ฉันสัญญากับเธอแล้วว่าฉันจะปล่อยเธอไปหลังจากที่เธอพูดจบแล้ว ฉันหลู่หยวนในฐานะผู้พิทักษ์แห่งท้องทะเลอันกว้างใหญ่ ไม่สามารถเป็นคนที่ไม่รักษาคำพูดของเขาได้ หากอาเรความเชื่อของเทพโลหิตไร้ประโยชน์ LU ยูอันจะไม่ปล่อยไอซ่าไป อลันพยักหน้าและพูดกับลู่หยวนว่า ฉันไม่ได้คาดหวังให้คุณเป็นคอนมีหลักการขนาดนี้ ไม่เลวไม่เลว จากนั้นอลันก็พูดอีกครั้งว่าเผ่าพันธุ์มังกรนี้กลัวดาบแต่มีเพียงหลี่ชิงเท่านั้นที่ใช้ดาบในเมืองทะเลนิรันดร์ของเรา ในเวลานี้ดวงตาของ LU ยูอันเคร่งขรึมนี่เป็นปัญหาจริงๆ ลืมปัญหาไปซะไปหาแซนลี่กันก่อนมันสำคัญกว่าที่จะมอบไข่มุกน้ำตานางเงือกให้เธอเพื่อการฝึกฝน ตามความเร็วการเพาะปลูกของแซนลี่ เธออาจจะกลายเป็นผู้พิทักษ์เมืองทะเลนิรันดร์ในไม่ช้า LU อันหยิบถุงไข่มุกน้ำตานางเงือกที่เขาเพิ่งรวบรวมมาและกางปีกปีศาจบนหลังของเขา จากนั้นเขาก็บินไปทางทะเลเครื่องหมายตัวหนอนปราบหอคอยแห่งโอลา เขตแข่งงูทะเลวัง ในขณะนี้มีนายพลเผ่ามังกร5คนในชุดเกราะสีขาวที่วังของเผ่าพันธุ์งูทะเล หนึ่งในนักรบเผ่ามังกรกล่าวว่า เราไม่สามารถใช้พวกมันได้อีก2คนก็จะถูกเปิดผนึกเช่นกัน ในเวลานั้นเราจะโจมตีเมืองทะเลนิรันดร์โดยตรง ฮึมมนุษย์แห่ง Eternal Sea City ได้ผนึกเราไว้เป็นเวลานานถึงเวลาที่พวกเขาจะต้องชดใช้ นายพลเผ่ามังกรคนอื่นๆพยักหน้าเช่นกันเอ็ดยืนขึ้นและพูดว่าเด็กคนนั้นเป็นของฉันไม่มีใครแย่งเขาไปจากฉันได้คราวนี้ฉันจะถลกหนังเขาดึงเส้นเอ็นของเขาออกและดื่มเลือดของเขา ไม่อย่างนั้นมันก็ยากที่จะเอาทิ่มแทงในใจของฉันออกไป ครั้งสุดท้ายที่เอ็ดกลับมาเขาปล่อยให้เพื่อนนายพลเผ่ามังกรจู้จี้เขาเป็นเวลานาน คราวนี้คาดว่าพวกเขาจะจู้จี้เขาได้ตลอดชีวิต ยิ่งเอ็ดคิดถึงเรื่องนี้มากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งโกรธมากขึ้นเท่านั้น ในเวลานี้แม่ทัพเผ่ามังกรยืนขึ้นและพูดกับเอ็ดว่าเอ็ดเกิดอะไรขึ้น อยากตามมาหาเด็กคนนั้นให้โดนซ้อมอีกไหมฮ่าฮ่าฮ่าแม่ทัพเผ่ามังกรคนอื่นๆต่างก็หัวเราะออกมาดังๆเช่นกัน เอ็ดพูดด้วยความโกรธกับแม่ทัพเผ่ามังกรโกรธอายถ้าคุณไม่พูดจะไม่มีใครถือว่าคุณเป็นใบ้ เอาละหยุดทะเลาะกันได้แล้วฉันคิดว่าเราควรรอให้เจ้านายตื่นก่อนจึงจะวางแผนอะไรได้ นายพลเผ่ามังกรกล่าวในขณะนี้โกสไอก็เปิดปากของเขาอีกครั้งและพูดว่าลืม กรงเล็บทองคำหากคุณกลัวแค่พูดออกมาเรายังต้องรอให้บอสตื่นขึ้นมาเพื่อจัดการกับเพื่อน2-3คนนี้เหรอ ถ้าคราวที่แล้วเราไม่ประมาทเราคงไม่ถูกผนึกในขณะนี้โกลเด้นคลอเปิดปากของเขาแล้วพูดว่าถ้าอย่างนั้นเรามาลงคะแนนเพื่อยุติเรื่องนี้กันเถอะ หลังจากนั้นแม่ทัพเผ่ามังกรบางส่วนก็สนับสนุนโกสไอเผ่าพันธุ์มังกรกลุ่มนี้ถูกผนึกไว้ที่ก้นทะเลเป็นเวลานับพันปีและพวกเขาก็เต็มไปด้วยความขุ่นเคืองแล้วถ้าคุณบอกให้พวกเขารออีก1วันพวกเขาคงไม่เต็มใจ เมืองทะเลนิรันดร์ในเวลานี้ LUUN ได้มาถึงหอคอยปราบปรามทะเลที่โอล่าเฝ้าอยู่แล้วทันทีที่ LUUN ก้าวเข้าไปในหอคอยโอล่าก็ถาม LUUN ว่าคุณมาที่นี่อีกทำไมเด็กน้อย คุณชอบแซนลี่ของเราไหมมาหาเธอทุกวันเหรอลู่หยวนพูดไม่ออกใครคือคนที่เพิ่มฉากซุบซิบให้กับโอล่า คุณคิดว่าสิ่งนี้ตรงกับนิสัยของโอล่าหรือไม่ในขณะนี้ใบหน้าของแซนลี่ก็แดงอีกครั้งเธอก้มศีรษะลงและพูดกับ โอล่าอย่างเขินอายว่าอาจารย์คุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไร ถ้ายังพูดเรื่องไร้สาระต่อไปฉันจะเมินคุณจากนั้นแซนลี่พูดกับลู่หยวนว่าลู่หยวนอย่าสนใจเธอเลยครูมักพูดเรื่องไร้สาระ LUUN พยักหน้าแล้วพูดกับซันลี่ฉันมีของขวัญจะให้คุณ ของขวัญอีกชิ้นผู้หญิงสองคนพูดพร้อมกันช่วงนี้ LUUN ให้ของขวัญบ่อยเกินไป เขาเพิ่งมอบแก่นชั้นในระดับผู้บัญชาการสีทองเมื่อ2วันก่อน LUUN พยักหน้าเดินไปหาซันลี่และหยิบไข่มุกน้ำตานางเงือกที่เขารวบรวมมาออกมาทั้งหมด ทันทีที่ไข่มุกน้ำตานางเงือกถูกนำออกมาหอคอยปราบปรามทะเลก็เต็มไปด้วยพลังอันบริสุทธิ์ของท้องทะเลอันกว้างใหญ่ ในขณะนี้ผู้หญิงทั้งสองก็ปิดปากของพวกเขาไข่มุกน้ำตานางเงือกเหล่านี้เป็นสิ่งล้ำค่าพวกเขาไม่คาดคิดว่า LUUN จะมีเยอะขนาดนี้ ยิ่งกว่านั้นเขายังนำพวกมันออกไปมอบให้แซนลี่ ในขณะนี้แซนลี่โบกมือเล็กๆของเธออย่างรวดเร็วแล้วพูดว่าลู่หยวนเอาสิ่งนี้กลับไปเถอะมันสำคัญเกินไปคุณสามารถเก็บไว้เพื่อการฝึกฝนของคุณได้ LUU ยัดถุงไข่มุกน้ำตานางเงือกใส่มือที่บาดเจ็บของแซนลี่โดยตรงและพูดช้าๆกับเธอว่าถ้าฉันให้คุณคุณก็รับไปเถอะสิ่งนี้ไม่มีประโยชน์สำหรับฉันตราบใดที่คุณสามารถฝึกฝนได้อย่างเหมาะสมนั่นจะเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับฉัน ในขณะนี้ดวงตาของแซนลี่เต็มไปด้วยน้ำตาลู่หยวนดีกับเธอเกินไป จากนั้นแซนลี่พยักหน้าให้ลู่หยวนพร้อมกับสะอื้นเล็กน้อยแล้วพูดว่าฉันจะฝึกให้หนัก บทที่ 209 มหาสงครามกำลังจะมาถึง LU อันพยักหน้าให้ซันลี่ตราบใดที่แซนลี่ฝึกฝนอย่างเหมาะสม ความสำเร็จในอนาคตของเธอก็จะไปถึงระดับ 70 หรือสูงกว่านั้นอีก นี่เป็นเหตุผลว่าทำไม LU อันถึงมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับซันลี่มาก ในเวลานี้ LU อันพูดกับซันลี่อีกครั้งว่า มหาสงครามกำลังจะมาถึงงานแรกของคุณคือปกป้องชีวิตของคุณ คุณเข้าใจไหม หลู่หยวนไม่อยากให้แซนลี่ตายมิฉะนั้นแก่นแท้ของเขาและไข่มุกน้ำตาเหล่านี้จะไม่สูญเปล่าหรือ ในขณะนี้ LU อันรู้สึกถึงอันตรายของมหาสงครามที่กำลังใกล้เข้ามาแล้ว เผ่าพันธุ์มังกรจะโจมตีเมื่อใดก็ได้ ไม่ว่าพวกเขาจะสามารถยึดครองเมืองทะเลนิรันดร์นี้ได้หรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับการต่อสู้ครั้งนี้ ด้วยยอดฝีมือระดับ 60 จำนวน 8 คนการเสียชีวิตใดๆก็ตามจะทำให้ LU อันปวดใจ ความคิดเห็น นี่คือระดับ 60 ในขณะนี้แซนลี่ส่ายหัวไปที่ลู่หยวนแล้วเม้มปากเล็กๆของเธอแล้วถามว่าทำไม ตอนนี้อยู่ในระดับทั่วไปแล้วในสนามรบฉันจะไม่ลากทุกคนลงไปอย่างแน่นอน และฉันต้องการปกป้อง Eternal Sea City ร่วมกับคุณ ในขณะนี้ LU อันพูดอย่างรุนแรงกับซันลี่ว่า นี่คือการต่อสู้อย่างน้อยก็ในระดับผู้พิทักษ์ของเมืองทะเลนิรันดร์แม่ทัพเช่นคุณจะช่วยอะไรได้ด้วยการเข้าร่วมสนามรบ การรักษาตัวเองให้มีชีวิตอยู่คือคุณูปการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเมืองทะเลนิรันดร์ ในขณะนี้โอล่าซึ่งอยู่ด้านข้างก็พูดเห็นด้วยว่าสิ่งที่ LU อันพูดนั้นสมเหตุสมผลแซนลี่คุณเก่งมากในอนาคตคุณจะต้องแข็งแกร่งกว่าฉันอย่างแน่นอน ดังนั้นคุณต้องไม่ตาย ฟังลู่หยวนก่อนอื่นปกป้องชีวิตของคุณเอง แซนลี่ก้มศีรษะลงดวงตาของเธอเต็มไปด้วยน้ำตาราวกับว่าเธอโกรธที่เธออ่อนแอเกินไปและไม่สามารถช่วยอะไรได้เลย LU อันเดินไปหาซันลี่และแตะหัวของเธอพระองค์ตรัสกับนางว่าเจ้าจะต้องไม่ตายคุณเข้าใจไหม แซนลี่พยักหน้าทั้งน้ำตา จากนั้น LU อันพูดอีกครั้งว่ามหาสงครามกำลังจะมาถึงเราต้องพร้อม ไปตามหาหลี่ชิงเพื่อเรียนรู้ทักษะสุดท้ายก่อน ออนล่าและซันลี่พยักหน้าจากนั้นลู่หยวนก็กล่าวคำอำลาและหายตัวไป หลังจากที่ LU อันจากไปโอเอียก็พูดกับซันลี่ว่าทำไมฉันถึงรู้สึกว่า LU อันสนใจคุณนิดหน่อยด้วย เขามอบสิ่งดีสิ่งดีให้กับคุณทั้งหมดและเขาก็ค่อนข้างเป็นห่วงคุณ คุณอยากให้อาจารย์ช่วยคุยกับแม่สื่อไหม ยังไงก็ตามเจ้าก็อยู่ในวัยที่จะแต่งงานแล้ว ในเวลานี้ใบหน้าของแซนลี่แดงอีกครั้งและเธอก็รีบหันหน้าแล้ววิ่งออกจากทะเลเครื่องหมายตัวหนอนปราบหอคอย ในขณะเดียวกัน LU อันกำลังเดินอยู่บนถนนสายหลักของ Eternal CCLT ความเจริญรุ่งเรืองของ Eternal CCLT นั้นคล้ายคลึงกับความเจริญรุ่งเรืองของเมืองจินเหยา มันเป็นฉากเดียวกันก่อนเกิดสงครามครั้งใหญ่ในเมืองจินเหยา อย่างไรก็ตามหลังจากมหาสงครามมาถึง เมืองจินเหยาทั้งหมดก็พังทลายลง ลู่หยวนทนไม่ไหวที่จะเห็นฉากนั้น Eternal Sea City จะสามารถรอดจากหายนะครั้งนี้ได้หรือไม่ จากนั้นความคิดในการรวบรวมผู้เล่นก็ปรากฏขึ้นในใจของ LU อันหลู่หยวนล้มเลิกความคิดนี้ทันที ผู้เล่นทั้งหมดอยู่ที่ระดับ 4 0แม้แต่ผู้เล่นยังไม่ถึงระดับทั่วไป ฝ่ายตรงข้ามอาจมีผู้เชี่ยวชาญระดับทั่วไประดับ 50 จำนวนมาก เป็นการดีกว่าที่จะไม่ส่งพวกเขาไปตาย ครั้งต่อไปที่เขาพบกับลิวรุยเยียนเขาต้องบอกเธอว่าอย่ามาที่ Eternal Sea City ในช่วงเวลานี้ LU อันมาถึงหอคอยปราบปรามทะเลที่ลี่คิงเฝ้าอยู่อย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นการมาถึงของ LU อันหลี่ชิงจึงพูดอย่างรวดเร็วว่า LU อันคุณมาที่นี่เพื่อจัดการกับเผ่าพันธุ์งูทะเลหรือไม่ LU อันส่ายหัวแล้วพูดกับลี่คิงว่ามีสมาชิกเผ่างูทะเลอย่างน้อย3คนในระดับเดียวกับเอสในเผ่าพันธุ์มังกรฉันไม่กล้าไป หลังจากได้ยินคำพูดของ LU อันหลี่ชิงก็ขมวดคิ้วทันทีเมื่อคิดว่ามีสมาชิกเผ่ามังกร3คนที่มีระดับเดียวกันขึ้นไป เอ็ดคนเดียวก็จัดการได้ยากอยู่แล้วเฮ้อความแข็งแกร่งของเผ่ามังกรน้ำท่วมนี้ช่างไม่อาจหยั่งรู้ได้จริงๆ หลังจากนั้น LU อันก็บอกลี่คิงถึงสิ่งที่ไอซ่าพูด หลังจากได้ยินเช่นนั้นหลี่ชิงก็พยักหน้าช้าๆปรากฏว่าเผ่าพันธุ์มังกรนี้มีจุดอ่อนเช่นนี้ หากเป็นเช่นนั้นหลี่ชิงมั่นใจว่าเขาสามารถฆ่าผู้เชี่ยวชาญเผ่ามังกรเพียงลำพังในพื้นที่ทะเลของเมืองทะเลนิรันดร์ได้ สนามรบก่อนหน้านี้อยู่ที่ชายแดนของพื้นที่ทะเลของเมืองทะเลนิรันดร์เขาอยู่ห่างจากหอคอยปราบปรามทะเลมากเกินไป มันทำให้เขาดูดซับพลังงานแห่งท้องทะเลเครื่องหมายตัวหนอนหอคอยปราบปรามเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของเขา ซึ่งใช้พลังงานไปมาก ตราบใดที่สนามรบในครั้งนี้อยู่เหนือพื้นที่ทะเลของเมืองทะเลอันเป็นนิรันดร์หลี่ชิงก็ยังคงมั่นใจ หลังจากที่หลี่ชิงได้ยินดังนั้นเขาก็ถามลู่หยวนว่าคุณได้รายงานความลับของเผ่าพันธุ์มังกรให้เจ้าเมืองทราบหรือไม่ LU อันส่ายหัวช้าๆแล้วพูดว่าไม่ในบรรดาผู้พิทักษ์ทั้ง8แห่ง Eternal Sea City มีเพียงคุณเท่านั้นที่ใช้ดาบไม่จำเป็นต้องรายงาน หลี่ชิงก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยคนอื่นๆไม่ได้ใช้ดาบมันไม่ดีเลยสำหรับพวกเขาที่จะใช้ดาบเพื่อจัดการกับเผ่าพันธุ์มังกร ในขณะนี้ LU อันพูดกับลี่คิงว่าวันนี้ฉันมาเพื่อเรียนรู้ Eternal Sea Slash เป็นหลัก ด้วยการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ที่กำลังจะมาถึง ฉันแค่ขาดทักษะนี้เท่านั้น หลี่ชิงพยักหน้าและพูดว่าไม่มีปัญหาตอนนี้ฉัน ก่อนที่หลี่ชิงจะพูดจบการแสดงออกของลู่หยวนและหลี่ชิงก็เปลี่ยนไปอย่างมากในทันที ในขณะนี้พวกเขาทั้งสองสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายที่อันตรายอย่างยิ่งที่มุ่งหน้าไปยังถนนปราบปรามทะเล ในขณะนี้หลู่หยวนเดินไปที่หน้าต่างทะเลเครื่องหมายตัวหนอนอาคารปราบปรามทันที คลื่นพลังแห่งทะเลนิรันดร์ที่ปล่อยออกมาจากร่างกายของเขาและรวมตัวกันบนผิวน้ำ คลื่นยักษ์ค่อยๆเพิ่มขึ้น มันครอบคลุมแนวชายฝั่งทั้งหมดของเมืองที่เงียบสงบในทะเลภายในรัศมี100 ไมล์ ปัง ในขณะนี้การโจมตีที่อันตรายได้มาถึงแล้ว คลื่นยักษ์แห่งทะเลนิรันดร์ที่หลู่หยวนเรียกมานั้นปล่อยแสงสีฟ้าจำนวนมากออกมาทันที ก่อนที่มันจะสามารถสกัดกั้นการโจมตีที่น่ากลัวอย่างหาที่เปรียบมิได้นี้ ในขณะนี้สถานการณ์เดียวกันนี้เกิดขึ้นนอกหอคอยปราบปรามทะเลอื่นๆ ผู้พิทักษ์คนอื่นๆของ Eternal Sea ต่างปลดปล่อยพลัง Eternal Sea ออกมาเพื่อสกัดกั้นมัน ในขณะนี้ทุกคนมีความคิดแบบเดียวกัน มหาสงครามแห่งเผ่าพันธุ์มังกรมาถึงแล้ว ในขณะนี้ร่างกายของ LU อันสั่นไหวอย่างต่อเนื่องในขณะนี้แม่ทัพของเผ่าพันธุ์มังกรได้ปรากฏตัวเหนือพื้นที่ทะเลของเมืองทะเลนิรันดร์แล้ว แต่ละคนอยู่ที่ระดับ 65 สมาชิก Dragon Race ที่อยู่เคียงข้างลี่คิงเป็นคนเดียวกันกับวันนั้นเอ็ด ข้างๆเขาคือหัวหน้าเผ่างูทะเลดอรูอิดในขณะนี้ LU อันนำลี่คิงไปที่ด้านหน้าของเอ็ดโดยตรงจากนั้นลู่หยวนก็เปิดปากแล้วพูดว่าเอ็ด อะไรคุณมาที่นี่เพื่อฝึกฝนเทคนิคการหลบหนีของคุณอีกครั้งหรือไม่ หลังจากได้ยินคำพูดของ LU อันใบหน้าของเอ็ดก็เต็มไปด้วยความโกรธผู้ชายคนนี้น่ารังเกียจที่สุดจริงๆ ค่อยฉีกปากเขาทีหลัง เอ็ดค่อยๆเปิดปากของเขาแล้วพูดว่ามนุษย์คุณผนึกเผ่าพันธุ์มังกรของเรามาหลายปีแล้ว ตอนนี้ Dragon Race ของเราออกมาเพื่อตัดสินคะแนนกับคุณแล้ว ตราบใดที่ผู้พิทักษ์ทะเลนิรันดร์ทั้ง7ของคุณยังคุกเข่าต่อหน้าเผ่าพันธุ์มังกรของเราและกลับใจก่อนที่จะฆ่าตัวตาย เผ่าพันธุ์มังกรของเราก็สามารถพิจารณาปล่อยคุณออกไปได้